โอ้โหพี่น้องฮะวันนี้พามาชมดอกไม้ป่ากันฮะในสวนของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ดูกันแค่นี้ใครรู้บ้างเอ่ยว่านี่คือดอกอะไรฮะ นี่ โดนลมพัดปลิวสวยงามเลยฮะเนี่ยดอกออกสี ขาวๆนะนวลๆ ดอกนี้มีกลิ่นหอมอ่อนๆฮะโชยมา
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพาเดินเลาะชมสวนของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เดินมาแล้วเจอต้นไม้ที่ เป็นไม้ป่ามีขนาดสูงนะประมาณร่วม 10-20 เมตรนะ กำลังออกดอก สวยๆหอมๆกันนะ ขาว บริเวณปลายยอดของต้นไม้ชนิดนี้นะมองขาวๆข้างหลังนั่นนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันคือดอกอะไรกัน
ก่อนอื่นน้าเล็กก็พาเดินมาดูต้นก่อน
เนี่ย ดูฮะต้นของเขาต้นนี้ปลูกประมาณสัก20 ปีนะ เนี่ย ดู เป็นไม้ที่มีราคาแพงมากๆนะ เนี่ยดูฮะความสวยงามของ เปลือกของเขาแล้วก็ ลักษณะทรงของเขาก็จะ เอี้ยวไปตามธรรมชาตินะเนี่ยมีกิ่งเอ็นไปนะฮะ เนี่ยก็เป็นไม้ที่ สูงมากๆเลย <laughs> สวยนะราคาสูงฮะราคาสูงมากๆ นี่แหละนี่ก็คือดอกพยุงฮะคือต้นพยุงนั่นเองโอ้โหเห็นไหมฮะ ขาวเต็มนะฮะนะ สวยจริงๆฮะนะ เดี๋ยวไปดูด้านนอกกันดีกว่า
มุมมองอีก
มุมไกลๆฮะเห็นสวยๆงามๆฮะ นี่เวลาเรา มองไปในป่าเห็นดอกสวยๆขาวๆอะไรเงี้ยบางทีเราไม่สามารถรู้หรอกว่าดอกอะไรนะ แต่ถ้าเราได้ไปเห็นต้นเห็นใบของเขาแล้วเราก็จะ รู้จักฮะ อันนี้คือต้นพยุงฮะนะก็เป็นไม้ที่ถือว่ามีราคาแพงมากนะ ใครมีต้นพยุงเนี่ยโห หลายๆต้นเนี่ยถือว่ารวยเลยล่ะนะ ก็เป็นไม้ที่เป็นไม้เนื้อแข็งที่มีลายสวยงามนะ สีออกลายขาวลายแดงลายดำฮะออก ประมาณนั้นฮะ ยิ่งแก่นใหญ่ยิ่งแข็งนะราคายิ่งแพง ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลนะหนึ่งในไม้มงคลนะคือไม้พะยูงนี่แหละ ก็เป็นไม้ที่ถือว่าปลูกง่ายโตเร็วเหมือนกันนะ หลายคนก็กำลังมองหากันอยู่นะ ต้นนี้อีกไม่นานก็คงจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตก็คือ ฝักของเขานะเดี๋ยวน้าเล็กก็คงมาเก็บกันนะ แต่วันนี้มาถ่ายดอกให้ชมกันก่อนนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ